มีตั้งแต่ตั๋วกู ตั๋ว ตั๋ว เห็นว่ากูหน้าโง่ๆ กะตั๋วตั้งแต่กู เห็นว่าพ่อแม่กูบ่มี ลูกกำพร้ากำพร้อย คิดอยากตั๋วกูจั่งใดก็ตั๋วเว้ยล่ะ <laughs> เอากะซั่นนะ เอาให้มันแล้วซะ หล่าเอ้ย แนวว่าคนหลอยฮักหลอยมักซึ้งหลอยคิดถึงมื้อละหน่อยนางเอ้ย หลอยมอบใจให้กับเจ้ากับหลอยเว้าว่าฮักเด้อคำแพง อยู่ในใจเสมอเด้อน้องหล่า ทุกเวลาก็ยังคือเก่า เป็นเพราะว่าเฮาพ้อกันช้า มาเห็นหน้าบัดเมื่อสาย แม่นว่าคิดฮอดหลายได้อดไว้ เก็บลงในจินตนาการเนาะนางเนาะ สานสัมพันธ์กันทางใจแต่ว่ากายให้ห่างเว้น มันละกะตื่นเต้นดีเด้เนาะล่ะ ยามสบตาอยู่ทางโปรไฟล์มโนแนบ เทิงแอบหลอยห่วงใยลองส่งใจไปหาเจ้า แต่สองเฮาอย่าสิล้ำล่วงศีลธรรมตามหน้าที่ ภาระมีก็ต้องสืบสร้าง ในวันว่างจั่งคิดฮอดคิดถึงเด้อ ขออย่างหนึ่งได้บ่ล่ะ ถึงสิมีผัวแล้ว หลอยฮักหลอยซึ้งก็ต่าง อย่าสิป๋าจากเขาเด้อเจ้าของหั้นนะ ให้เจ้าของคอยเทคแคร์ดูแลเขาให้ดีด้วย แล้วก็มาซอยห้ามใจไว้ อย่าสู่ให้มันถลำแล่น ถึงแม้นเฮาเป็นแฟนกันบ่ได้ หลอยทื่นกันได้ก็ยังดีเนาะนางเนาะ ได้บ่ล่ะ